เมื่อเราได้โชคเก้าชั้นมา โชคเก้าชั้น เดี๋ยวเรามาเลี้ยง เรามาเลี้ยงแบบผิดมนุษย์มนา เลี้ยง ดูวิธีการเลี้ยงนะ เราใส่ในกุบไว้ นี่เราต้องเอาไว้นี่ครอบไว้ กันหอยทาก มีรูมา จะนอนอยู่ในกรง เราเลี้ยงไว้ในกรง ไม่ใช่กันขโมยหรอก กันหอยทาก กันนอนก็แอบยิ้มอยู่